สวัสดีและทักทายเพื่อนๆที่ติดตามกันใน YouTube Channel ช่องวิเคราะห์บอลวันนี้ by บอลเด่นนะครับ วันนี้วันเสาร์ที่ 23 ธันวาคมคัดทีเด็ดมาแนะนำเพื่อนๆ 6 คู่ด้วยกันนะครับ ขออนุญาตเริ่มต้นคู่แรกด้วยเกมลิเวอร์พูลนะครับ วันนี้เกมพรีเมียร์ลีก เวลาเที่ยงคืนครึ่งจะเปิดบ้านแอนฟิลด์พบกับอาร์เซนอล เอเชียนะครับวันนี้เลทเสมอแล้วก็เป็นเลทที่เจ้าบ้านลิเวอร์พูลต่อเสมอครึ่ง over under ที่ 2 ลูกครึ่งควบ 3 นะครับ ลิเวอร์พูลอยู่เบอร์ 2 อาร์เซนอลอยู่เบอร์ 1 สถิติทั้งคู่เจ้าบ้าน ลิเวอร์พูลชนะ 4 เสมอ 2 ไม่แพ้ใคร ทำได้ 12 ประตูเสีย 5 ส่วนทีมเยือนอาร์เซนอล 6 เกมหลังสุดชนะ 5 แพ้เกมเดียว 12 ประตูโดนไป 6 ประตูนะครับ เกมล่าสุดเจอกันที่บ้านลิเวอร์พูลเสมอ 2-2 เอเชียนะครับเสมอแล้วก่อนหน้านี้ที่บ้านอาร์เซนอลชนะ ลิเวอร์พูล 3-2 วันนั้นต้องยอมรับว่าลิเวอร์พูลมาต่ออาร์เซนอลเลทเสมอครบครึ่ง เอเชียนนะครับหลุดมา 2 เกมติด แต่ว่าสถิติส่วนใหญ่เป็นเจ้าบ้านลิเวอร์พูล ที่สามารถทำเงินได้เหนืออาร์เซนอลนะครับ เกมล่าสุดลิเวอร์พูลเพิ่งเปิดบ้านอัดเวสต์แฮมมา 5-1 เลทต่อลูกครึ่งกลับมาทำเงินได้ครั้งหนึ่งเพราะว่าก่อนหน้านี้ เสมอแมนยู 0-0 แล้วก็ไปเยือนแซงกิหลุดแพ้มา 2-1 ส่วนทีมเยือนอาร์เซนอลเพิ่งชนะไบรตันมา 2-0 นะครับ ก่อนหน้านี้ไปเยือนพีเอสวีไอนด์โฮเฟนเสมอ 1-1 แล้วก็ไปเยือนแอสตันวิลล่า แพ้ 1-0 เอเชียนะครับหลุดมา 4 เกมติดเกมล่าสุดกลับมาทำเงินได้ ลิเวอร์พูลจะอยู่ในแผน 4-3-3 มีเบเกอร์นะครับอลิซองแล้วก็เซนเตอร์ ฟกิลฟันไดยืนคู่กับโกนาเต้แบ็กซ้ายซิมิคาร์ดแบ็กขวาอเล็กซานเดอร์เทรนต์อาร์โน มิดฟิลด์มีโจนส์เอนโดแล้วก็สโบสไลแนวรุกมีดิอาสนูเยสแล้วก็โมซาร่า ส่วนทีมเยือน 4-3-3 มีรายานะครับเซนเตอร์ 2 คนมีมากันเยสซาลิบา แบ็คขวาเบนไวท์แบ็คซ้ายเซเชนโกมิดฟิลด์มีดิแกนไรท์โอเดกาดแล้วก็ ฮาวเวิร์ดนะครับแนวรุกมีเยซุสบุกโยซากาแล้วก็มาติเนลลี่ เอเวอเรสต์เรตติ้ง 6.9 เท่ากันตัวเจ็บพอๆกันนะครับ เจ้าบ้านจะยังขาดโจยมาติปเดียโก้คันตาราแอนดี้โรเบิร์ตสันเดียโกโจตาซิแฟนเบเซติกแล้วก็อเล็กซิสแม็กอาริสเตอร์ ส่วนทีมเยือนยังไม่มีเยเรนทิมเบอร์โทมัสปาเตฟาบิโอ เวียร่าแล้วก็โตเกฮิโร่โทเมียสุส่วนโมเมดเอลเนนี่กับจอร์จินโย ลุ้นลงเป็นตัวสำรองนะครับต้องยอมรับว่าลิเวอร์พูลเล่นในบ้านมีโอกาสต่ออย่างน้อยก็ต่อปอ แต่ว่า prediction ให้เสมอ 2-2 นะครับ วันนี้ผมชอบลิเวอร์พูลมากกว่านะลิเวอร์พูลเล่นในบ้านมีโอกาสยันเสมอแต่ก็มีโอกาสชนะเหมือนกัน ให้ต่อลิเวอร์พูลเลทต่อปอเชียร์ได้ครับ คู่ถัดมาเวสต์แฮมเปิดลอนดอนสเตเดียมพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เลททีมเยือนมาต่อเสมอนะครับแล้วก็ over under ที่2ลูกครึ่ง ควบ3เวสต์แฮมอยู่เบอร์9มี27แต้ม เล่นในบ้าน8นัดชนะ4เสมอ2แพ้2ส่วนทีมเยือนแมนยูเล่นเกมเยือน8เกมชนะ4เสมอ1แพ้3อยู่อันดับที่7มี28แต้ม สถิติคู่นี้เวสต์แฮมเพิ่งเอาชนะแมนยูมา 1-0 นะครับ ก่อนหน้านี้อีก3เกมแมนยูเล่นในบ้านเวสต์แฮมมาเก็บแต้มได้ทั้ง3นัดติดต่อกันตั้งแต่ปี 2022 แต่ว่าเกมล่าสุดเวสต์แฮมก็ถือว่าผลงานดี ล่าสุดเวสต์แฮมไปเยือนลิเวอร์พูลนะครับแพ้มา 5-1 แต่ว่าก่อนหน้านี้เล่นในบ้าน2เกมเอาชนะไฟบวก และวูฟแฮมตันทำเงินได้ด้วยส่วนทีมเยือน แมนยูเองล่าสุดไปเจอลิเวอร์พูลเสมอ 0-0 แล้วก็เล่นในบ้านอีก2เกม แพ้บอร์นมัธ 3-0 แล้วก็แพ้กับบาเยิร์นมิวนิก 1-0 นะครับเอเชียนะครับเพิ่งมาทำเงินได้เกมล่าสุด ผมก็ยังมองว่าแมนยูเองน่าจะยังทำไม่ดีเท่าเวสต์แฮม เชียร์เวสต์แฮมต่อเสมอเชียร์ได้ครับ คู่ถัดมาสเปอร์เจอเอเวอร์ตันที่ท็อตแนมฮ็อทสเปอร์สเตเดียมนะครับเป็นเจ้าบ้านสเปอร์ ต่อเอเวอร์ตันครึ่งโอเวอร์ลูก over under ที่3ลูกสเปอร์อยู่อันดับ5เอเวอร์ตันอยู่อันดับ16แต่ว่า6เกมหลังสุดเอเวอร์ตันแพ้เกมเดียวนะครับชนะไปถึง5นัดส่วนสเปอร์เอง6นัดหลังสุดชนะ2เสมอ1แพ้3เกมคู่นี้สเปอร์ไม่แพ้เอเวอร์ตันมา6เกมติดแต่ว่าเช่นนี้ครับเพิ่งโดนไปนะครับเพราะว่าล่าสุด ไปเยือนเอเวอร์ตันเสมอ 1-1 เลทไปต่อครึ่งลูกหลุดสเปอร์เองล่าสุดเพิ่งชนะน็อตติ้งแฮมฟอเรสต์มา 2-0 แล้วก็ชนะนิวคาสเซิล 4-1 เอเชียนะครับกลับมาทำเงินส่วนทีมเยือนเอเวอร์ตัน ไม่เสียเงินมา5เกมติดวันนี้มีนักเตะ 4-5-1 เล่นเกมรับเป็นหลักแน่นอนนะครับ มีผู้รักษาประตูอย่างจอร์แดนพิกฟอร์ดตากอฟสกี้คีนเบดเวดแล้วก็แพทสัน ในมิดฟิลด์มีการ์เนอร์เกยี่โอนาน่าแม็กนิวแฮร์ริสันและก็แนวรุกเป็นคาเวิร์ตเลวิน ส่วนทีมเจ้าบ้านท็อตแนมฮอตสเปอร์ 4-2-3-1 วิคาริโอนะครับผู้รักษาประตู เซนเตอร์เดวิสโรเมโรแบ็คขวาปอโรแบ็คซ้ายลอยอมิดฟิลด์ตัวรับฮอยส์เบิร์กยืนหัวซา แนวรุกมีคูลูเซฟสกี้ซองมินจอห์นสันและก็ริชาร์ดลิสัน ผมยังชอบทีมเจ้าบ้านอยู่นะมีโอกาสเสมอเยอะแต่ว่าดูแล้ว วันนี้สเปอร์เองก็อยู่อันดับ5ต่อครึ่งลูกชนะ 1-0 ไม่ยาก เชียร์สเปอร์ต่อครึ่งลูกเชียร์ได้ครับ คู่ถัดมาอีกคู่หนึ่งเป็นเกมระหว่างฟอเรสต์ วันนี้เปิดซิตี้กาวพบบอร์นมัธ AFC นะครับ ในเวลา 4 ทุ่มเป็นเจ้าบ้าน ฟอเรสต์ rate เสมอ รอง เสมอนะครับแล้วก็ over under ที่ 2 ลูกครึ่งฟอเรสต์อยู่อันดับ 17 6 เกมหลังสุดฟอเรสต์แพ้ไปถึง 5 นัดนะครับส่วนบอร์นมัธ 6 เกมหลังสุดชนะ 4 เกมสถิติคู่นี้บอร์นมัธสู้ฟอเรสต์ไม่ได้เลย ตั้งแต่ปี 2020 แต่ว่าฟอร์มปัจจุบันนี้ทีมเยือนบอร์นมัธเหนือกว่านะครับฟอเรสต์ล่าสุดเพิ่งแพ้สเปอร์มาแล้วพวกเขาแพ้มาทั้งหมด 5 เกมติดต่อกันในเช่นครับเพิ่งทำเงินให้กับวูฟแฮมตันเท่านั้น ส่วนบอร์นมัธไม่แพ้ใครมา 5 เกมติดเอเชียนครับทำเงินมาโดยตลอด ล่าสุดเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 3-0 ฟอเรสต์ 3-5-2 วันนี้มีกิฟไว้วูด ทัฟโฟโรดานิโลมังการาซากาเรวิลเลียมโบลี่มูริโล เอ็นคีกาเต้แล้วก็เทอร์เนอร์ส่วนทีมเยือน 4-2-3-1 เนโตซาบายีเซนิซี่เกอร์เกสและสมิธมิดฟิลด์นะครับ มีเคสตี้กุ๊กและดาวรุกมีบิลลิงเซเมนโยทาวเนียแล้วก็โซลังเก้ทีมเยือนตัวเจ็บเยอะกว่า วันนี้เช่นกับเสมอ 2-2 ดูแล้วเกมเยือนน่าจะสนุก เล่นมาเยือนยันเสมอ เชียร์บอลหมัดเชียร์ได้ครับ คู่ถัดมาลูตันทาวจะเปิด เคนเวิร์ดโรดพบกับนิวสัน ในเวลา 4 ทุ่มทีมเยือนมาต่อครึ่งลูก over under ที่ 2 ลูกครึ่ง ควบ 3 ลูตันทาวอยู่อันดับ 18 นิวสันอยู่อันดับ 6 ฟอร์มปัจจุบันนิวสันเหนือกว่าเยอะนะครับแล้วก็คู่นี้เคยเจอกันที่บ้านนิวสัน ล่าสุดนิวสันเอาชนะมา 3-1 ลูตันทาวเพิ่งแพ้ซิตี้มา 2-1 แล้วก็ แพ้อาร์เซนอลมา 4-3 นะครับก็ต้องยอมรับว่าแพ้มา 3 เกมติด แต่ว่าเช่นนี้ครับทำเงินได้ส่วนทีมเยือน นิวสันเพิ่งไปเสมอเชลซีมา 1-1 ตกรอบก่อนหน้านี้ก็เอาชนะฟูลแลมมา 3-0 วันนี้ต้องมาเยือนลูตันทาวน์ทีมลองบอลที่อยู่ในแผน 3-4-2-1 มีโอโชเบลเมนจี้คาโบเร่เอ็มปันซูบาร์เล่ดอตี้แนวรุกมีอเดบายอบราวน์แล้วก็ออกเบเน่ส่วนนิวโซ 4-3-3 มีดูบราฟกาบอตแมน กาเซเลสลีฟราเมนโตแบ็กซ้ายนะครับแบ็กขวาทริปเปีย มิดฟิลด์ลองสตาฟกิมไรไมค์เล่กอร์ดอนวิลสันแล้วก็มิเกลมรอนดูแล้ววันนี้นิวสันเหนือกว่า เลดมาเยือนต่อครึ่งลูกเชียร์นิวสันครับ คู่สุดท้ายฟูลแลมเปิดคาเวนก็อตเทจพบกับเบอร์ลี่ เลดเจ้าบ้านต่อเบอร์ลี่ครึ่งครบลูก over under ที่ 2 ลูกครึ่ง ครบ3ฟูแล่มอยู่อันดับ11มี21แต้ม6เกมหลังสุดชนะ3แพ้3นะครับส่วนเบอร์ลี่อยู่อันดับ19 6นัดหลังสุดชนะ1เสมอ1แพ้4คู่นี้เจ้าบ้านสู้ทีมเยือนเบอร์ลี่ไม่ได้มา4เกมติด ตั้งแต่ปี2019เช่นกับหลุดมาโดยตลอดเจ้าบ้านวันนี้ ฟูแล่มเพิ่งไปเล่นเกมเยือนกับนิวโซแล้วก็เอเวอร์ตัน เก็บ3แต้มไม่ได้เลยครับ แต่ว่าก่อนหน้านี้เล่นในบ้านฟูแล่มเพิ่งอัดเวสต์แฮมมา 5-0 แล้วก็ชนะน็อตติ้งแฮมฟอเรสต์มา 5-0 เหมือนกันนะครับส่วนทีมเยือน เบอร์ลี่10นัดหลังสุดชนะ1เสมอ1แพ้8เอเชียนะครับทำเงินได้อยู่2ครั้งฟูแล่ม 4-2-3-1 มีทั้งเรโน่ ดาราบิโอโยเบสลีย์เตเต้โรบินสันเปาลินโย เคียนี่เปเรล่าวิลเลียนวิลสันและก็มูเนส ส่วนเบอร์ลี่ 4-4-2 มีชอปฟอร์ดโอเชียเบเยอร์ เทเลอร์วิตินโยราเซนเบอร์จี้บราวฮิลโอโดเบิร์ต อัมดูนี่แล้วก็ฟอเรสเอเวอเรสต์ไลติ้งทีมเยือนดีกว่า ถึงแม้ว่าจะยังไม่มีชื่อของเรากิมิเนสแต่ว่าเช่นกับ ก็ต่อไม่แพง prediction ให้ฟูแล่มชนะ 3-1 เชียร์เจ้าบ้านฟูแล่มเลทต่อครึ่งลูกเชียร์ได้ครับ ทวนนะครับคู่แรกเชียร์ลิเวอร์พูลต่อปอ คู่ที่2ชอบเวสต์แฮมต่อเสมอ คู่ที่3ชอบสเปอร์ครึ่งลูก คู่ที่4ชอบบอร์นมัธเสมอคู่ที่5ชอบนิวเซนต่อครึ่งลูกและคู่สุดท้ายชอบฟูแล่มต่อครึ่งลูก ทั้งหมดเป็นทีเด็ดประจำวันเสาร์นี้นะครับพรุ่งนี้วันอาทิตย์มีทีเด็ด มาแนะนำเหมือนเดิมวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ